ฝ้ายเมืองไหมเมืองอะไรเนี่ยคืออะไรนะคะ นี่ราคาเบาด้วยได้แบบนี้เลยนะคะ กินบะหมี่ไหมเพื่อนๆเออมันก็นุ่มนุ่มดี นี่นี่ว้าวทำอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีเพื่อนรักนักปักทุกท่านนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าข้างหลังเนี่ยคืออะไร
จะบอกว่านี่นี่เลยดัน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  นี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ มาพบกับนี่เลยนะคะ ฝ้ายเมืองไหมเมือง ด้ายฝ้าย เอ่อ ด้ายปัก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบแนะนำมาได้เลยนะคะ บอกมาได้เลยว่าตกลงมันเรียกว่าอะไรกันแน่นะคะ เพราะว่าเห็นเรียกหลายชื่อเหมือนกันนะคะ อ่ะ รอบนี้จะมาบอกว่าเวลาที่เราเห็นขายมีการโพสต์ขายในกลุ่มงานปักผ้าต่างๆ หรือว่าตามหน้า Facebook นะคะ หรือใน Shopee เราก็จะเห็นว่ามีอะไรแบบเนี้ย ก้อนๆแบบเนี้ย ที่เขาเรียกว่าฝ้ายเมือง ฝ้ายเมืองไหมเมืองอะไรเนี้ยคืออะไรนะคะ นี่เวลาเราซื้อมานะคะเพื่อนๆ เราก็คลี่เขาออกมาได้นะคะ คลี่เขาออกมาเขาก็จะมาเป็นพวง นะคะ บางท่านก็จะงงว่า เอ๊ะ ตกลงใช้ยังไง เพราะแรกๆเราปุ้มเป็นนี่นะคะ แล้วก็กรรไกรตัดเลย ชึบ ฟึบ ก็จะได้ยาวๆแบบนี้ นี่ราคาเบาด้วยได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือฝ้าย แล้วสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่า เอิมซื้อไปแล้วเออได้มันค่อนข้างมีความมีความกระด้างไม่ลื่นเลยอะไรเงี้ย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอันนี้คือด้ายฝ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่เนื้อไหมที่มีความเงาอะไรแบบนั้นนะคะ ก็จะมี texture ของเขาจะมีความเป็นเอ่อความเป็นอะไรเดียความเป็นเส้นใยไม่ไม่ใช่เส้นใยสิเขาจะมี ความเป็นฝ้ายความเป็นด้ายนะคะ คือเขาไม่ได้ลื่นนะคะ เขาจะมีสัมผัสนะคะ เนี่ย แล้ว ด้วยความที่เขาจะดูแบบกระด้างกระด้างกว่าไหมปักทั่วไป เพราะเราจะชินมือกับไหมปักทั่วไปใช่ไหมคะ ก็จะมีท่านที่มาแนะนำนะคะ ว่าให้สามารถเอาไปแช่ในน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วมันจะนุ่มขึ้น ก็ไปลองมา นี่ไง ก็ไปแช่น้ำยา อุ้ยเหมือนขนมจีน บะหมี่ไหม กินบะหมี่ไหมเพื่อนๆ <laughs> ก็ลองไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เออมันก็นุ่มนุ่มดี นี่นี่ว้าวทำอะไรเนี่ย นี่นะคะ ก็จะเป็นไหมเมือง เราไปดูรายละเอียดกันนะคะ ซื้อมาเยอะเลย ซื้อมานานมากแล้ว ซื้อมาทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบเจ็ด เฉดสีเนี่ยแหละนะคะ วิธีที่จะซื้อไหมให้ได้เยอะๆนะคะ คือเพื่อนๆซื้อมาแล้วก็ตัดชึบ แล้วก็ชึบแบ่งครึ่งให้เพื่อนช่วยหารอีกครึ่งหนึ่ง ปุ้มก็เลยได้มาครบทุกสีแล้วต้องมีคนช่วยหารนะคะ <laughs> โอเค ล้อเล่น ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะเล่น ด้ายฝ้ายไหมฝ้ายนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เราก็จะเห็นว่า เขาจะปักใส่เดรส ปักใส่เสื้อยีน ปัก ปักใส่ ผ้าถุงก็มีนะคะ ต่างๆนานา ก็จะใช้ใช้ไหมตัวนี้เพราะเขาแข็งแรงมากนี่ อ้าวขาด อุ้ย โอ้ my god สงสัยไปแช่มานานไป <laughs> เขาก็นะคะ เขาสีเยอะสีสวยแล้วก็ราคาเบานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถปักงานที่สเกลใหญ่ๆได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ safe ด้วยจริงๆ เผื่อเพื่อนๆเอ่ออยากไปปักเสื้อยีนเต็มๆเยอะๆใหญ่ๆ หรือปักเดรสตัวใหญ่ๆ แล้วก็ไม่เอ่ออยากลดต้นทุนตัวนี้เป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ โอเค เราไปดูรายละเอียดกันนะคะ นี่ อันนี้สีน้ำตาล เส้นเขาจะมีความเป็นปุ้มเรียกมันว่า texture นะคะ เขาจะมี texture เขาจะมีมีลายเส้นมันจะมีความเกลียวของเขานะคะ แล้วที่สำคัญ เขาไม่ใช่ไม่ใช่ไหมที่ลื่นๆนะคะ เดี๋ยวเทียบกับ ไหมจีนแล้วกันเนาะเทียบกับเส้นไหมจีน เส้นไหมจีนจะเป็นเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ อันเนี้ยเส้น ได้เขาจะเป็นเส้นทีละเส้น เป็นเส้นเดียวมาเลยนะคะ ไม่ได้เกลียวใดๆมาให้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ถ้าเทียบเส้นขนาดเส้น หนึ่งเส้นนะคะ นี่ก็หนึ่งเส้น คือ ไหมไหมเขาเรียกว่าอะไรอะฝ้ายเมืองไหมเมืองด้ายเมืองเนี้ย ข้างขวาเนี่ย เขาจะไม่ลื่นนะคะเพื่อนๆ คือ เอ่อจะมีท่านที่มาแนะนำว่าสามารถเอานำไปแช่ในน้ำยาปรับผ้านุ่ม เขาจะนุ่มขึ้นนะคะ เอาไปลองมาแล้ว นี่นะคะที่เอ่อลองเอาไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มมาแล้วเนี่ยเขาก็จะนุ่มขึ้น นุ่มขึ้นจริงๆนะคะ ก็จะนุ่มขึ้น ก็จะลื่นขึ้น แต่ก็ไม่ไม่ได้ลื่นถึงขนาดว่าจะเป็นไหมปักนะคะ เพื่อนๆที่ไม่ทราบเนี่ยเออไม่ไม่เข้าใจเนี่ยซื้อไปอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าด้วยความที่เขาไม่ได้ลื่น เขามันมีเขามีความเป็นฝ้ายเป็นเส้นใหญ่นะคะ ปุ้มอยากจะบอกว่าไหมปักทุกชนิดนะคะ เขาจะมีเสน่ห์ในตัว ปุ้มอยากจะบอกว่า ยิ่งเขามี texture อย่างเงี้ย หยิบสีนี้มาผสมกับสีนี้ ผสมกับสีนี้ สามสี สีเขาไล่เฉดกันแล้วด้วยความที่เขามี texture เนี่ย จะปักบางอย่างได้สวยนะคะ โดยเฉพาะปักพวกเอ่อลำต้น ลำต้น ต้นไม้ ปักรั้ว หรือปักอะไรที่ที่เขา มี เห็นเห็น texture ของไหมนะคะ เห็น texture ของงานชัดเนี่ย ปุ้มให้อันเนี้ยว่ามองเป็นข้อดีนะคะ โอเคแหละว่าเขาแบบไม่ได้เป็นไหมที่ลื่นนะคะ เผื่อบางท่านเนี่ยซื้อไปแล้วอาจจะแบบไม่ชอบเลยว่าไหมรุ่นนี้ เอ่อเก็บยากจังเลย ใช้ยากจังเลย หรือว่าไม่ลื่นเลย ไม่เงาเลย อะไรแบบนี้นะคะ คือไหมเขาก็จะมีความเงาในระดับหนึ่ง แล้วแต่เฉด แล้วแต่สีนะคะ นี่ให้ฟัง เขาด้านจริง แต่ว่ามันมันเป็น texture ของเขานะคะ เป็น เป็นในในส่วนของงานเนี้ยนะคะ แล้วที่สำคัญคือราคาเบา ราคาเบาดีนะคะ เหมาะสำหรับการ ปักใส่เสื้อยีน ปักใส่เดรส ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆเนี่ย จะเห็นว่า เอ่อ ที่มีเดรส มีเสื้อผ้าขายกันเยอะๆนะคะ ที่บอกว่าเป็นชุดผ้าเมือง ผ้าพื้นเมือง ใช้ปักโดยฝ้ายเมืองด้ายเมือง ก็ส่วนใหญ่นะคะ นอก นอกจากจะเห็นไหมพรม แล้วก็พวก เอ่อ ฝ้ายย้อมธรรมชาติหรือใดๆแล้วเนี่ย ก็จะเป็น เป็นตัวเนี้ยนะคะ ของสีเนี่ย เฉดที่เขาสีสด สีสด สีแสบ คือสีเขาสวยมากนะคะ เพื่อนๆ นี่ให้ดู เนี่ย เวลาเก็บอะ สามารถเก็บแล้วถักเปีย พันเกลียวเอา นะคะ ก็เหมือนกับการวิธีเก็บไหมปัก ก็สามารถถักเป็นเปียนะคะ แล้วจะเวลาจะใช้ทีก็รูดออกมาใช้ กี่เส้น กี่เส้น นี่รูดออกมาได้แล้ว เห็นไหม นี่ได้เหมือนกัน จะใช้กี่เส้นดี ก็ค่อยๆดื้อ เออ ค่อยๆดื้อ ค่อยๆรูดออกมาได้นะคะ นี่ แล้วให้ดู นี่ ก็ไม่ได้ลื่น เหมือนไหมปักผ้านะคะ แต่เขาจะมี texture ของเขา นี่นะคะ สวยไหม ดูนี่ เห็นไหม ก็มองว่ามันเป็นข้อดีนะคะ และยิ่งความที่เขาไม่ได้ลื่น ความที่เขามีความดูเหมือนแบบ กระด้างกระด้างเนาะ ประมาณนั้นเนาะ นิดนึงอ่ะ มันอาจจะเหมาะกับงานบางอย่าง นะคะ อย่างเงี้ย ทำปอมๆ สวยเลยนะคะ นี่ทำผู้ สวยเลยนะคะ นี่ ปักเสื้อ ปักเดรส ปักลายสีแจ่มมาก เพื่อนๆดูนะจ๊ะ นี่ค่ะ
นี่นะคะนี่ก็เป็นลักษณะของเส้นเขานะคะนี่เขาก็จะมีสีสวยๆสว่างๆแสบๆแจ่มๆนี่นะคะ